คลิปนี้นะคะ เราจะพาปั้นๆไปเปิดโลกแห่งปัญญาประดิษฐ์กัน เราจะได้เรียนรู้การสร้าง เอ ไอ เนาะอย่างง่ายๆ ก็จะมารู้จักเกี่ยวกับเครื่องมือในการที่เราจะตรวจจับใบหน้าเนาะแล้วก็ตรวจจับนิ้วมือดีไหมอยากเล่นยังอ่านิ้วมือด้วย แล้วก็มีลองทดลองหาวัตถุเนี่ยมาลองดูซิว่า เอ ไอ ฉลาดพอไหมที่จะรู้ว่าอันนี้คือวัตถุอะไร หลังจากนั้นเราก็จะลองสร้างแอปพลิเคชันนะคะ เอาไปควบคุมตัวหุ่นยนต์เสมือนที่อยู่ในโปรแกรม อยากเรียนหรือยัง
จะเล่นแล้วครับ
อ่า ได้เลย งั้นเดี๋ยวเราทำตามเนาะอาจารย์ป่าน แล้วอาจารย์ป่านก็จะพาปันปันเล่นด้วยกัน อ่ะ ไปลองดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราลองมาสำรวจเมนูถัดไป เมนูถัดไปชื่ออะไรคะ
เอ ไอ ครับ
อ่า เมนู เอ ไอ คราวนี้ในเมนู เอ ไอ โอ้โห มีหลายอย่างให้เล่นเลยทั้ง Basic ทั้ง Object ทั้ง Face ทั้ง Hand เอ้ยพอจะเดาคำศัพท์พวกนี้ได้ไหมคะ เอ่อ Face แปลว่าอะไรคะ
ได้ครับ ใบหน้า
ใบหน้า Hand น่ะ
มือ
อ่า Hand แปลว่ามือ Body อ่ะ
น่าจะเป็นร่างกายครับ
อ่า ลำตัวร่างกายของเราถูกต้องเลย คราวนี้เดี๋ยวเราจะลองสร้างอ่ะ เอ ไอ ง่ายๆกัน ให้ทุกคนนะคะไปหยิบอ่ะ image data นะคะ มาเป็นกล้องก็ได้ แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่มีกล้องแต่อยากใช้งาน ลองเลือกภาพนะคะ เดี๋ยวเราลองเล่นเกี่ยวกับใบหน้ากันดูเนาะ อาจจะเอาภาพใบหน้ามาก็ได้นะคะ แต่เพิ่นวิดีโอสาธิตนี้จะพาทำด้วยกล้อง เราก็จะหยิบกล้องออกมา เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูทั้งสองแบบนะคะ ว่าเราสามารถใช้ได้ทั้งกล้องและใช้ได้ทั้งภาพนะคะ เข้ามาในการสร้าง เอ่อ เอ ไอ ง่ายๆกันนะคะ อ่ะ จากนั้นค่ะ ให้ไปที่เมนู เอ ไอ แล้วก็ไปที่เมนู Basic นะคะ
เบสิก
อ่า เรากำลังทำเกี่ยวกับใบหน้า เราต้องการศึกษาเกี่ยวกับใบหน้า เพราะฉะนั้นถ้าให้เดาเราจะหยิบ บล็อก
Face pose ครับ
อ่า face pose ใช่ไหม
ครับ
ลองลากบล็อกนะคะ มาวาง จะเห็นว่ามันมีปุ่มน้ำเงิน แถบน้ำเงินเด่นขึ้นมานะคะ เราลองปล่อยมือนะคะ แล้วก็รอสักนิดนึงค่ะ ให้ตัวโมเดลเนี่ยมันโหลดให้เรียบร้อยนะคะ
เออ
ถ้ามันยังกำลังขึ้น loading model เนี่ย เราไม่ต้องทำอะไรเลย เราแค่ปล่อยนะคะ เครื่องคอมพิวเตอร์แต่ละเครื่องเนี่ยจะมีความไวนะคะ ช้าไวแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นบางทีเครื่องเราอาจจะไวก็จะโหลดโมเดลได้เร็ว เครื่องปันๆได้ยังครับ
ได้แล้วครับ
อ๋อ ได้แล้ว โอ้ มีอะไรปรากฏขึ้นมาคะ มีใบหน้าเนาะ ของเราเนี่ยถูกมีเหมือนเป็นหน้ากากใช่ไหมคะ
ครับ
มาซ้อนทับไว้หน้ากากสีอะไร
หน้ากากสี
อืม ออกสีฟ้าใช่ไหม
เอ่อ
แล้วถ้าเกิดเราเราลองเงยหน้าดูเป็นไงคะ มันมีคำว่า up
อับ
อ่า up นะใช่ไหมคะ ก้มหน้าลงอะคะ มีคำว่า
ก้มหน้าลงมีคำว่าดาว
อ่ามีคำว่าดาวใช่ไหมอ่าก้มหน้าลงมีคำว่าต้องหันกล้องให้ตรงกันนิดนึงนะคะอ่าก้มหน้าเงยหน้าใช่ไหมอ่าเราต้องหันตัวเรากับกล้องในคอมพิวเตอร์ของเราหรือกล้องของเว็บไซต์ให้ตรงมันจะได้ตรวจจับใบหน้าเราตรงๆหันไปทางซ้ายหันไปทางขวานะคะคราวนี้ถ้าเกิดว่าเราลากบล็อกเนี่ยมาวางนะคะแล้วเกิดมันไม่ได้เชื่อมต่อให้อย่างอัตโนมัติเราสามารถที่จะใช้เมาส์เนี่ยนะคะคลิกเชื่อมต่อนะคะระหว่างบล็อกด้วยกันนะคะก็จะเห็นว่าตอนนี้สามารถเชื่อมบล็อกนะคะตัวโปรแกรมก็จะทำการส่งค่านะคะส่งภาพเนี่ยจากบล็อกแรกไปบล็อกที่สองที่เชื่อมต่อกันไว้เนาะบล็อกไหนที่ไม่ได้เชื่อมต่อก็จะไม่ได้ถูกเอามาใช้งานการเขียนโปรแกรมลักษณะนี้ไม่ได้ใช้การพิมพ์คำสั่งเลยใช่ไหมคะปันปัน
ครับไม่ได้ใช้เลย
อ่าไม่ได้ใช้เลยง่ายไหม
ง่ายครับ
ง่ายใช้การลากวางเขาเรียกว่าการเขียนโปรแกรมแบบ flow programming flow ก็คือการไหลข้อมูลจะเกิดจากการไหลส่งผ่านข้อมูลนะคะจากบล็อกที่หนึ่งไปบล็อกที่สองแล้วก็ไปบล็อกถัดๆไปถ้าเรามีการต่อโยงกันเข้าไปมากขึ้นเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเมื่อกี้เราสาธิตโดยใช้กล้องถ้าเกิดใครไม่มีกล้องแต่อยากเล่น เอ ไอ เนาะเราก็ไปดึงภาพนะคะเดี๋ยวปันปันสาธิตไปร่วมไปด้วยกันเนาะเราสามารถลบเส้นนะคะที่เคยเชื่อมต่อโดยการเอาเมาส์เนี่ยไปคลิกบริเวณเส้นแล้วก็กดปุ่ม
ครับ
delete นะคะอ่ะเส้นหายไปเรียบร้อยนะคะจากนั้นเราลองลากเชื่อมไปที่บล็อกของภาพที่เราเอาเข้ามานะคะก็จะเห็นว่าเป็นไงคะตรวจจับใบหน้าได้เหมือนกันถูกไหมว่ากำลังหันไปทางทางไหนอยู่นะคะตอนนี้ตัวภาพเนี่ยกำลังหันไปทางคนเนี่ยกำลังหันไปทางขวาเนาะเราอาจจะดูแปลกๆว่าเอ๊ะ
ของผมหันไปทางซ้าย
พอเราใช้กล้องเนี่ยมันเลยดูไปทางซ้ายแต่ว่าถ้าเรายืนในตำแหน่งคนคนนี้เขากำลังหันไปทางขวาอยู่นะคะเพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยเราสามารถที่จะเอาภาพเนี่ยมาเป็นตัวป้อนให้กับบล็อกของ เอ ไอ ในการที่ให้มันตัดสินใจว่าตอนนี้มันเป็นทางซ้ายหรือทางขวานะคะ ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะลองเครื่องมือ เอ ไอ ตัวอื่นเราก็จะกดปุ่มลบ face pose ออกนะคะเมื่อกี้ปันปันบอกว่าอยากจะลอง Basic เนาะแล้วก็อยากจะลอง Object นะคะ Recognition ดูดูซิว่ามันจะรู้จักอะไรบ้างเนาะเราก็ลองเลือกนะคะะตัวเมนู
โอ้
Object Recognition แล้วก็อย่าลืมค่ะ ลองให้มันโหลดสักเล็กน้อยเนาะมันจะใช้เวลาโหลดอยู่สักพักหนึ่งเดี๋ยวตรงถ้ามันโหลดเรียบร้อยเนี่ยโมเดลก็จะขึ้นมาแสดงว่าตอนนี้อุ๊ยมันตรวจจับอะไรได้ดูของคุณครูค่ะคุณครูตรวจจับอะไรได้บ้างคะ
เออ person กับ clock ครับ
อ่า person กับ clock person คืออะไรคะ person ก็คือคนใช่ไหมแถมยังรู้อีกว่าตอนนี้ในฉากมีนาฬิกาอยู่ถูกต้องไหม
อ่านี่ไงได้
อ่า ทั้ง person แล้วก็ clock งั้นเราอาจจะลองเล่นในการหยิบวัตถุอื่นๆเนี่ยมาลองทดลองดูว่าตอนนี้ เอ ไอ สามารถตรวจจับวัตถุอะไรได้บ้างในภาพนะคะ เดี๋ยวเราลองเนาะเราลองมาเล่นเนาะอะไรดี hand pose ไหม hand คืออะไรคะ
มือค่ะ
hand คือมืออ่ะไหนลองลบบล็อกนี้แล้วเอาบล็อก hand มาทดลองดูหน่อยนะคะ ให้อ่าไปที่ เอ ไอ Basic แล้วก็หยิบ hand pose มาเชื่อมต่อเลยนะคะอ่ะอย่าลืมนะคะว่า loading model เนี่ยก็คือเราปล่อยให้ เอ ไอ กำลังโหลดตัวโมเดลที่ผ่านการเรียนรู้แล้วเนี่ยเข้ามาให้เราใช้งานสำเร็จรูปเลยเนาะคราวนี้อย่างที่บอกพอมันเป็น
เออ
hand pose แสดงว่ามันกำลังต้องการหามืออยู่ถูกไหมเราก็ต้องโชว์นิ้วมือเข้าไปอ่าอุ๊ยพอโชว์เลขห้า ห้านิ้วเห็นเลขห้าปรากฏไหมคะเห็นไหมโชว์หนึ่งนิ้วไหนหนึ่งนิ้วอ๋อเราต้องช่วยกล้องเลยนะเพราะกล้องมันบางทีเอียงปุ๊บมันก็มุมมันอ่านผิดถูกไหมคะสองนิ้วอ่าสามนิ้วสี่นิ้วเห็นไหมอ่าตอนนี้เรามีโมเดล เอ ไอ ที่สามารถตรวจจับนิ้วมือตรวจจับใบหน้าตรวจจับวัตถุให้แล้วนะคะถ้าเราอยากจะเอาไปใช้งานต่อเนาะเดี๋ยวเราจะสาธิตต่อเลยก็คือว่าเราสามารถเอาไปใช้ควบคุมหุ่นยนต์เสมือนห้องเสมือนหรือเอาไปเล่นเกมนะคะให้มาที่เมนูที่ชื่อว่า Control นะคะในเมนู Control เนี่ยเราเลือกบล็อกนะคะ Switch ซึ่งจะอยู่ในเมนูย่อย Control เหมือนกันนะคะแล้วก็ดึงบล็อก Switch เนี่ยมาเชื่อมต่อนะคะอ่ะตอนนี้มีบล็อก Switch เชื่อมต่อเรียบร้อยนะคะในบล็อก Switch เนี่ยมีหน้าที่ในการดูว่าเราสามารถตรวจจับเบอร์หนึ่งแล้วเราจะเบอร์หนึ่งเนี่ยไปทำอะไรต่อนะคะเราตรวจจับนิ้วสองนิ้วแล้วเราจะเอาไอ้สองนิ้วที่ตรวจจับได้เนี่ยไปสั่งงานอะไรต่อนะคะบล็อก Switch ก็ทำหน้าที่เชื่อมไปสั่งงานนะคะอยากจะสั่งงานตัวหุ่นยนต์เสมือนให้เราเนี่ยไปที่เมนูที่ชื่อว่า Application แล้วก็หา robot นะคะ robot ในที่นี้ก็มีทั้งจอชลีลาไมค์แล้วก็สแตนเลือกตัวไหนก็ได้นะคะลองเลือกหนึ่งตัวค่ะมาเชื่อมต่อนะคะอ่าแล้วก็รอสักครู่ค่ะตัวโอ้โผล่มาแล้วนะตอนนี้คุณครูได้มีเนาะตัวหุ่นยนต์นะคะอ่าจอชมาเชื่อมต่อแล้วโอ้หุ่นยนต์ทำไงคะก็คือถ้าสวิชบอกว่าตรวจจับได้เบอร์หนึ่งก็จะต้องให้หุ่นยนต์เนี่ย
ลีลา
say hello อ่าเห็นไหมเบอร์หนึ่ง hello จริงๆนะคะเบอร์หนึ่ง hello จริงๆเบอร์สองบอกว่าจะต้อง walk เนาะเบอร์สองบอกว่าจะต้อง walk walk ไหมคะหุ่นยนต์ walk ไหม walk แล้วเรียบร้อยนะคะเบอร์สามบอกว่าหุ่นยนต์จะต้องวิ่งอ่าหุ่นยนต์จะต้องวิ่งนะคะก็วิ่งแล้วแล้วก็เบอร์สี่บอกว่าหุ่นยนต์จะต้องเป็นไงคะกระโดดก็กระโดดแล้วโอเคไหมเห็นไหมคะ เอ ไอ application ง่ายๆหรือว่าสร้าง เอ ไอ อย่างสนุกสนุกง่ายๆเลยแค่ สี่บล็อกเสร็จแล้ว ถ้าเราอยากจะเพิ่มลูกเล่นนะคะ ให้กับตัวโปรแกรม เอ ไอ ของเรานะคะ ง่ายๆเลยเราสามารถที่จะมาที่เมนู Sound นะคะ พอเรากดคำว่า Sound เนี่ยก็จะมีเมนูให้เราสามารถที่จะ Record เสียงเข้ามา หรือว่ามีเรื่องของเป็นเสียงที่สำเร็จรูปไว้แล้ว เช่นเสียงเงยหน้า เสียงก้มหน้า เสียงร้องเหมียว เห็นไหมมีเสียงเปียโนตัวโน้ต อ่า โดเรมีอย่างนี้เนาะ เพราะงั้นเดี๋ยวเราลองเล่นตัวโน้ตก็ได้ อ่า โน้ตตัว C นะคะ เราลากบล็อกมาวางนะคะ โน้ตตัว C อ๋อ ถ้าเกิดว่ามันเชื่อมนะคะ ไปยังบล็อกที่ไม่ถูกเราก็สามารถลบการเชื่อมต่อเนาะ อ๋อ มีเสียงออกมาแล้วนะคะ อ่ะ ต่อมาค่ะ ถ้าเกิดเราอยากจะเชื่อมเนาะ ให้ robot เลขหนึ่งเล่นเสียงนะคะ เราก็ทำการเชื่อมลากเชื่อมแบบนี้ งั้นโชว์เลขหนึ่งนิ้วเลขหนึ่งปุ๊บ เล่นเสียงโน้ตตัว C เห็นไหม พร้อมกับเต้นไปด้วย อ่า นี่เป็นตัวอย่างนะคะ อ่า แล้วถ้าโชว์เลขสองอยากได้โน้ตตัวอื่นก็ไปดึงโน้ตตัวอื่นออกมาเล่น อ่า โด แล้วก็ตัวเสียงเรใช่ไหมคะ เรก็เชื่อมกับบล็อกเบอร์สองนะคะ อาจจะระเบียบหน้าจอนิดนึง เราอาจจะใช้วิธีการ เนี่ยลองดูว่าเบอร์หนึ่งเล่นเสียงโน้ต โอ้ มีเสียงประหลาดจากปันปันมา แสดงว่าวิเดี๋ยวเราต้องสร้างเครื่องดนตรีได้ถูกไหม จากนิ้วมือเรา น่าสนุกจังเลยอ่ะ เป็นไงบ้างคะปันปัน วันนี้นะคะเราได้ลองใช้ เอ ไอ เนาะในการสร้างงานสนุกๆหลายอย่างเลย ปันปันคิดว่าจะเอาความรู้ตรงนี้ไปทำอะไรได้บ้าง
ก็ผมคิดว่าเช่นนิ้วมือนะครับผมก็แบบใช้คนพิการทางขาครับที่ไม่สามารถใช้ขาเดินได้ใช้เข็นรถเข็น ก็ให้เขาอะครับชูเลขหนึ่งขึ้นมา
อืม
ให้หุ่นยนต์เข็นไปครับด้านหน้าสมมติชูเลขหนึ่งเข็นไปด้านหน้าชูเลขสองเข็นมาด้านหลังครับประมาณ
อืม ก็ใช้ควบคุมตัวรถเข็นเนาะ เป็นรถเข็นอัจฉริยะเลย ใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยนะคะ โอ้โห ไอเดียดีมากเลย
ครับ
แล้วปันปันคิดว่าปันปันอยากจะเรียนรู้อะไรอีกไหม
ก็ ใน AIThaiGen นะครับมันมีเมนูอีกหลายเมนูเลยครับที่ผมอยากเรียนนะครับ ครั้งหน้าอาจารย์ปัดช่วยสอนผมด้วยนะครับ
อ๋อได้เลยครับ ถ้าเกิดว่ายังไงซะอยากรู้เรื่องไหนเนาะก็ลองติดตามเนาะว่า AIThaiGen เนี่ยจะมีเครื่องมืออะไรใหม่ๆออกมา แล้วก็เรามาดูกันว่าคลิปหน้าจันปานจะพาทำอะไรนะคะ